จะรอดหรือจะร่วง สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูต้นสักที่ผมปลูกไว้ตามคันนานะครับ ซึ่งนับจากนี้เป็นต้นไป เราต้องติดตามกันให้ดีอย่างใกล้ชิดครับพี่น้อง เพราะเขาจะเจอกับของจริงแล้ว นั่นก็คือ นับจากนี้เป็นต้นไปเขาจะเจอแต่ความแห้งแล้งนะครับ เขาจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ได้ถ้านับอายุของเขาได้ได้ได้ห้าหกเดือนแล้วครับหกเดือนเต็มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ ตอนนี้ผมมาจากกรุงเทพ <coughs> เป็นช่วงเช้านะครับ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสามนะครับ เอ่อพอมาดูเนี่ยตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาตายหมดแล้ว เพราะว่าเขาคงจะทนความแห้งแล้งไม่ได้นะฮะ แต่พอมาดูโอ้เห็นคุณอนันต์เลยนะฮะ อะไรคือคุณอนันต์ เดี๋ยวเราดูกันไปก่อน เดี๋ยวผมจะบอกนะครับพี่น้องครับ <coughs> อันนี้คือต้นสักนะครับ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง เขามีความทนทานมาก ก็ทนทานจริงๆนะครับ นี่มันมันแห้งแล้งมากแล้วตอนนี้ แต่เขาก็ยังมีความอดทนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเดินดูเลยว่าต้นที่สวยที่สุดก็คือต้นนี้สองต้นสามต้นนี้นะครับ <coughs> อ่าพี่น้องเขาเริ่มเรียกว่าเขาเริ่มปรับตัวเข้ากับธรรมชาติใหม่ ธรรมชาติใหม่ก็คือหมายความว่าตอนนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้ว ตอนนี้มันยังดีตรงที่ว่ามันเริ่มเป็นมันเป็นหน้าหนาวอยู่ตอนนี้ จะเห็นว่าใบเขาเหลืองๆเพราะว่าดินมันแห้งแล้ว ดินมันแห้งมากๆเพิ่งจะปีใหม่แต่ดินเขาแห้งมากพี่น้อง โดยธรรมชาติของของเขาก็จะต้องปรับตัวเห็นไหมครับเนี่ยใบเขาเริ่มเหี่ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยวพอแห้งผมคิดว่าเขาจะต้องอ่าสลัดใบทิ้ง เหลือแต่ลำต้นถ้าแห้งมากๆก็คือเขาต้องรักษาชีวิตของเขาไว้ก่อนนะครับพี่น้อง ที่มันวิเศษที่เขาอยู่ได้จนทุกวันนี้นี่ครับพี่น้องเป็นเพราะว่าวัชพืชรกๆพี่น้องคงจำได้เนาะที่ผมไม่ยอมตัดที่เพื่อนสมาชิกทั้งหลาย <coughs> แนะให้คำแนะนำว่าเมื่อช่วงประมาณตุลาผมเคยมาอัปเดตให้ทีหนึ่งแล้ว เพื่อนสมาชิกทั้งหลายแนะนำว่าให้ตัดทิ้งซะให้ตัดทิ้งซะนี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไม่ตัดทิ้ง นี่คือเหตุผลที่แท้จริงของผมเหตุมันยังมีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าผมคิดว่าไอ้ใบไม้ใบหญ้าหรือวัชพืช <coughs> ที่ผมปล่อยไว้เนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะต้องเกื้อกูลกันนะครับ เขาจะต้องเกื้อกูลกัน เพราะว่า ถึงหน้าแล้งเนี่ย ที่เห็นไหมผมไม่ต้องไปหาอะไรมาปกคลุมอีกแล้วเพราะว่า วัชพืชที่ผมเก็บเอาไว้เนี่ย คือใบไม้ใบหญ้าเนี่ย เขาอยู่ได้เยอะแล้วผมไม่ต้องมาหา หาอะไรมาปกคลุมเขาอีกแล้วในยามหน้าแล้ง ทีนี้ มันขึ้นอยู่กับ ต้นสักเขาแล้วว่าเขาจะ มีความ แข็งแรง มีความคงทนได้ขนาดไหน ตอนนี้ผมพยายามจะเอียงๆเพราะว่ามันเป็น ฝั่งนี้จะเป็น พระอาทิตย์มันจะขึ้นกำลังขึ้นตอนเช้าผมพยายามไม่ให้มันโดนแสงเดี๋ยวมันย้อนแสงเกินไปนะครับ ต้นนี้ <coughs> พี่น้องคงจำได้เนาะคราวที่แล้วที่ผมมาแล้ว เอ่อมันเถามันขึ้นเต็มนี่ผมตัดเถามันทิ้ง เป็นต้นแรกและต้นเดียวที่ได้รับความช่วยเหลือจากผมก็คือผมตัดเถาทิ้ง นะครับ คือต้นไหนที่เป็นเถาเนี่ยผมจะช่วยเหลือเฉพาะที่เป็นเถาพี่น้องคงจำได้เนาะ ถ้าพี่น้องที่เคยดูมาตลอดคงจะเข้าใจว่า ทำไมผมถึงไม่ตัดทิ้งและทำไมอันนี้ผมมาตัดทิ้งเพราะมันเถามันก็คือวัชพืชชนิดหนึ่งนะครับ ผมต้องตัดทิ้งเพราะว่าถ้าผมไม่ตัดทิ้งเดี๋ยวเขาจะพันจนเขาไม่มีที่จะดิ้นนะครับ ผมก็เลยต้องช่วยเขาเฉพาะเถาเท่านั้นที่ผมช่วยนอกนั้นใบไม้ใบหญ้าพวกนี้นี่ของวิเศษที่ผมต้องการเลยนะครับซึ่ง นับจากนี้เป็นต้นไป พวกเขาเหล่านี้คือวัชพืชทั้งหลายที่ผมเก็บเอาไว้เนี่ย เขาจะเจอเขาจะเป็นคุณให้กับผมนะครับนี่แหละคือคุณนั้นที่ผมต้องการเอาไว้ แต่มันก็ยังมีความเสี่ยงตรงที่ว่าพอเขาแห้งแล้ง นะครับ อาจจะต้องเสี่ยงกับฟืนกับไฟเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะมีเอ่อ ใคร เผา เขาเรียกอะไรเผา เผาหญ้าเผาฟางมันอาจจะลุกลามมาถึงนี่หรือเปล่าพี่น้องเอาพอดีแอบพี่น้องต้น เดี๋ยวให้ดู <coughs> อันนี้คือมะฮอกกานีครับผมไม่ได้สังเกตเดี๋ยวพอเดินมาเห็นเขาพอดีเนี่ยมะฮอกกานี นี่ ใช่ไหมอ่ามะฮอกกานีครับพี่น้อง เนี่ย เนี่ยถ้าไม่มี วัชพืชที่ผมเก็บไว้เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้หรือเปล่าเนี่ย ดูดินนะพี่น้องนี่แห้งมากๆเนี่ยถ้าไม่มีดินคลุมนะป่านนี้โอ้โหแห้งจนแตกระเหงแล้วมั้ง มันแห้งจริงๆผมถึงได้ เอ่อยอมยอมขัดใจ <laughs> ขัดใจเพื่อนๆที่แนะนำว่าให้ตัดทิ้งซะโดยเฉพาะรอบโคนอะไรเงี้ย ซึ่งผมมีความคิดที่แตกต่างจากท่านท่านทั้งหลายก็คือนี่แหละครับ <coughs> มันจะมีผลตอนนี้แหละครับนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็คือ มันจะเข้าหน้าแล้งแล้ว ตอนนี้ยังเป็นหน้าหนาวยังขนาดนี้เลย พออีกหน่อยเป็นเข้าหน้าแล้งจะขนาดไหนพี่น้อง ผมไม่รู้ว่าเขาจะอยู่รอดได้หรือเปล่าต้องคอยลุ้นกันต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ ใบไม้ ใบเขาเริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยเขาสลัดทิ้งหมดนะผมเชื่อว่าเขาจะต้องสลัดทิ้งหมด เหลือแต่ลำต้นนะ เพราะมันเป็นธรรมชาติของเขา นะครับ โอ้นี่ เอ่อ ต้นอะไรนะมะค่าโมงพี่น้อง มะค่าโมงที่ผมเอาเมล็ดมาลงไว้ นี่เห็นไหมพี่น้อง พอตอนนี้ เอ่อวัชพืชเขาเริ่มอ่อนแอลงแล้ว เพราะว่าวัชพืชเนี่ยเข้าหน้าหนาวเขาจะไม่ทนหรอก ผมไม่ผมเชื่อว่าเขาไม่ทน คือเขามีความทนทานระดับหนึ่ง แต่ว่าเขาจะทนทานกว่าต้นไม้ที่ผมมาปลูกนะครับ ต้นไม้ที่ผมปลูกเนี่ย เอ่อเขามีความ เรียกอะไรล่ะ เขาจะต้องแข็งแรงกว่า นะครับ เขาจะต้องแข็งแรงกว่ากว่าวัชพืชกว่าหญ้าพวกนี้ แต่หญ้าพวกนี้เขามีความวิเศษก็คือเขาต้อง ยุบตัวเข้าลงเขาเรียกว่าปรับตัวนะครับพี่น้องเข้ากับ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะครับ เขาจะต้อง เอ่อ ตายตายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพอถึงได้พอเขาได้รับความชื้นเขาก็จะฟื้นตัวเข้ามาใหม่ นะครับ เห็นไหมพี่น้องสักทองเนี่ย รกไปหมดเลย รกไปหมดเลย นี่ขนาดว่า เพิ่งจะหน้าหนาวเองนะยังเขายัง หายไปเยอะเลยนะครับ ตอนที่เดือนตุลาคมผมจำได้ว่าโอ้โหสูงเอ่อวัชพืชพวกนี้สูง เกือบเท่าตัวผมเลย เนี่ย เนี่ยเขาก็ปกคลุม ก็จะกลายเป็นปกคลุม ต้นสักของผมไว้ นะครับเนี่ย <coughs> ตอนที่ผมเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยผมก็ลุ้นมากเลยว่าโอ้ยก็จะเป็นยังไงเนาะ นี่พี่น้องมะฮอกกานี นี่พอตอนนี้วัชพืช เขาล้มลงแล้วนี่เห็นนะพี่น้องนี่รอบข้างเป็นวัชพืชที่เขาล้มลงแล้ว ล้มลงแล้วก็จะเหลือแต่เขาเนี่ยตั้งตระหง่านขึ้นมา จากช่วงเดือนตุลาที่ มองหาเขาแทบไม่เจอเพราะว่า เขาถูกปิดบังเอาไว้หมดเลยปิดบังด้วยวัชพืชนะปกคลุมปิดบังเอาไว้อ่าสักทองพี่น้อง <coughs> อ่าต้นที่แข็งแรง ผมจะให้ธรรมชาติเขาคัดสรรตนเองเอาไว้ว่าตรงไหนที่เขาเหมาะสม จริงๆไม้พวกนี้เป็นไม้เอ่อไม่ใช่ไม้ท้องถิ่นแถวนี้ โอ้ <laughs> นี่ เดี๋ยวผมหันหันอีกข้างหนึ่งมาดีกว่า พอดีนะเอ่ออากาศมันเย็นมากเลยพี่น้องสิบหกองศาตอนนี้ อ่านี่คือ ต้นพฤกษ์ ต้นพฤกษ์ผมไม่แน่ใจว่ามีใครมามามาเด็ด ใบเขาหรือเปล่านะครับเห็นไหมพี่น้อง นี่ ไม่กี่เดือนเองทำไมเขาต้นเขาสูงใหญ่ แข็งแรงมาก แข็งแรงมากแล้วก็ไม่ได้ปลูก นะครับเขาไม่ได้ปลูกเขาก็มางอกมาเองแล้วผมก็เก็บเอาไว้นะครับ ผมห้ามพี่น้องไม่ให้ใครตัด เพราะว่า ผมจะเก็บเอาไว้เพราะเขาจะเป็นต้นไม้ที่ผมต้องการอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นไม้ท้องถิ่นแถวนี้นะพี่น้องสักทอง เนี่ยสักทอง เมล็ดที่ผมลงเอาไว้ผมคิดว่าเขาคงตายไปหมด เพราะผมยังยังไม่เห็นเลยหรือว่า เขายังถูกปกคลุมด้วยวัชพืช นะครับเพราะว่าวัชพืชเขายังเยอะอยู่ นี่ก็สักทอง นะครับ อ๋อยังมีอยู่พี่น้องนี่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 พอดีผมชำเลืองมาเห็นพอดีนี่ นี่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  แหมเห็นไหมที่ผมเอาเมล็ดมาลงไว้เนี่ยพี่น้องเห็นไหม นี่คือความพิเศษแล้วแต่เป็นเขา เอ่อตอนนี้ เอ่อ วัชพืชเขาปกคลุมเอาไว้ตอนนี้เขาเริ่ม เริ่มเหี่ยวแห้งลงแล้วเขาจะเริ่มเอ่อ เขาจะต้องชะลูดขึ้นมาเพียงแต่ว่า เขาจะทนทานต่อไปได้ไหมเพราะว่ามันแล้งแล้ว แล้งแล้วพี่น้องเนี่ยดินแห้งแล้ว ได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ย ขุดก็ขุดไม่ลงนะตอนนี้มันแห้งแล้วแห้งมากๆแห้งจริงๆแต่อาศัยที่ว่าเขาไม่โดนแดดเผาเพราะว่ามันถูก ปกคลุมด้วยวัชพืช นะครับปกคลุมด้วยวัชพืชไว้ โอ้ ผมมาคราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วผม <coughs> ทำใจเอาไว้แล้วว่า เขาคงตายแล้วนะครับ เขาคงตายแล้ว เพราะว่า ผมรู้ว่ามันแล้งแล้วมันแห้งแล้วนี่พี่น้อง นี่ผมให้ดู นี่ ต้นมะฮอกกานีนี่ เห็นนะ แต่น่าจะมีคนมาตัดใบเนี่ย เพราะว่าใบเขาเขาถูกตัดไปน่าจะมีใครมาตัด หรือว่าจะมีใครมาเด็ดนะครับ ตอนนี้ผมลงให้ดูข้างทุ่งนา ด้านข้างนะครับนี่ก็สักทอง นี่พี่น้องโอ้โหนี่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 มะฮอกกานีผมสวยมากเลย นี่ เห็นไหม เอ่อพี่น้องเห็นไหมเนี่ยต้นวัชพืชทั้งหลายเนี่ยเขารุมเขาเร้าอยู่ตอนที่ เขามีพลังมากๆช่วงที่เอ่อเดือนตุลานะครับ เขาเยอะมากจนเอ่อบรรดาพวกนี้ผมมองไม่เห็นเลยในตอนนั้น เพราะว่าเขาจะถูกปกคลุมปกคลุมดินไว้หมดนี่นี่นี่ นี่เห็นไหมพี่น้อง อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูนี่นี่ นี่ นี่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  ตอนนี้เขาเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้ว <coughs> อันนี้ต้น ต้น มะค่าโมงที่ผมเอาเมล็ดมาลงไว้เนี่ยพี่น้องเนี่ยเห็นไหม นี่น่าจะถูกตัดด้วยนี่ นี่ถูกตัด เพราะว่า เออเขามาตัดหญ้าตอนนู้นอ่ะเขามาตัดหญ้าก็คงจะตัดโดนไปด้วยนี่เขาคงจะงอกมาใหม่ผมดูจากตรงนี้นะครับผมถึงได้รู้ว่ามันถูกตัด แล้วอันนี้เป็นลำต้นที่เขางอกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่เขาจะต้อง <coughs> ตั้งตระหง่านขึ้นมาหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเขามีความแข็งแรงพอ ต้นสัก ผมยังมีความมั่นใจอยู่ในต้นสักว่าเขาจะต้อง เจริญเติบโตได้ดี นะครับ นี่ พี่น้องเห็นไหมนี่เขาเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้ว นี่ นี่ไง นี่ไง ต้น เอ่อมะค่าโมงนะครับ เพราะวัชพืชเขา อ่อนลงแล้ว <laughs> เขาเริ่มอ่อนลงแล้วเขาจะต้องตายลงพอวัชพืชตายลง เขาก็ จะต้องเขาเรียกอะไรปกคลุมปกคลุมดินไว้ก่อนนะครับพอตายก็จะถูกปกคลุมไว้นะตายก็อยู่ตรงนี้แหละผมผมไม่ได้เอาไปไหน ที่ผมไม่ตัดทิ้งเนี่ยก็ด้วยเหตุแบบนี้แหละครับ <coughs> อพอเขาตายลงก็ ปกคลุมดินไว้ นะครับ พอย่อยสลายก็กลายเป็นปุ๋ยต่อโอ้โหพี่น้องเห็นไหม นี่สักทอง นี่ผมที่ผมเปิดให้ดูเพราะว่าเขาจะมีตาเนี่ย เขา ผมว่าต้นนี้เขาแข็งแรงนะ นี่เขางอกมาตั้งหลายต้นเลยนะเนี่ย เดี๋ยว นี่เป็นสองต้นนะเนี่ยเป็นสองต้น นี่เป็นสองต้นนี่ต้นหนึ่ง ไหนเห็นไหมนี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งแต่เดี๋ยวผมยังไม่ เอาไว้ค่อยมาตัดแต่งตอนช่วงเอ่อเขามีน้ำฝนแล้วตัวนี้ก็ปล่อยเขาไปก่อน นะครับ ที่ผมมาเดินให้ดูด้านข้างนี้ <coughs> เพราะผมจะดูว่า นี่ นี่พี่น้อง ที่ผมลงเมล็ดเอาไว้เนี่ยเห็นไหม ผมคิดว่าตายแล้วนะเนี่ยตอนแรกเนี่ย เพราะว่ามันถูกปกคลุมดินไว้หมดเลยนี่ถูกปกคลุมดินไว้นี่ต้นแดงพี่น้องนี่ต้นแดงนี่นี่ ต้นแดงที่ผมมาดูเนี่ยก็คือเนี่ยที่ผมต้องการจะดูเนี่ยเขาเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วต้นแดง ต้นแดงที่ผมลงด้วยเมล็ดเนี่ยมองเห็นไหมนะ นี่คือต้นแดงครับ ต้นแดงส่วนอันนี้ อ่ามะค่าโมง นี่ อันนี้มะค่าโมงอันนี้ต้นแดงคือลงในหลุมเดียวกันนี่แหละครับ เนี่ย เอ่อ ที่ผมคิดว่าเขาจะตายเพราะว่าเอ่อเขาจะถูกปกคลุมดินไว้ จนเขาไม่มีอากาศจะหายใจอ่ะพูดง่ายๆไม่มีอากาศจะหายใจแล้วไม่น่าเชื่อว่าเขายัง ยังอยู่รอดได้เพราะว่าเขาไม่ได้รับแสงด้วยนะครับ แต่นับจากนี้เป็นต้นไปคือของจริงแล้วเขาจะได้เจอแสง เจอแสงแดดที่ร้อนแรงมากๆเพราะว่ามันจะเข้าหน้าแล้งแล้ว นะครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ผม อ่าเก็บวัชพืชเอาไว้ก็ด้วยเหตุแบบนี้แหละครับนี่ <coughs> มะค่าโมงที่ลงเมล็ด มีใครเขากล้าทำทำแบบผมไหมครับ <laughs> มีไหมฮะ <laughs> นี่ผมจะคิดไม่เหมือนชาวบ้านเขาคนอื่นเขาจะต้องมาตัดมาแต่งให้มันสวยให้มันงามให้มันโล่งให้มันโปร่งแต่ผมกลับ เก็บมันเอาไว้วัชพืชทั้งหลายเขาจะมีประโยชน์มาก นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเขาจะเป็นพระเอกเลยนี่เห็นไหมมะค่าโมงพอ นั่นเขาเริ่มยุบตัวแล้ววัชพืชเขาเริ่มยุบตัวแล้ว ก็จะเหลือให้เห็นเป็นต้น อ่าเป็นต้นที่ เขายังเหลือรอดอยู่เนี่ยฮะ ผมเอาเมล็ดมาลง นี่ฮะนี่ก็มะค่าโมง เนี่ยผมแหวกให้ดูได้เลยตอนนี้ อึ๊บ นะผมแหวกให้ดูก่อน นี่ นี่ครับมะค่าโมง นี่เขายังอยู่ ยังทนอยู่ได้เนี่ยตอนที่ถูกรุมเร้าโดยวัชพืชเนี่ยเห็นไหมพี่น้องวัชพืชเต็มไปหมดเลย เขายังอยู่ได้ นี่ฮะความวิเศษของวัชพืช ก็ดีแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวผมต้องคอยมาดูอีกทีเพราะว่าตอนนี้เขายังมีความ หนาแน่นอยู่นะครับ แต่ผมจะให้ดูเฉพาะเท่าที่อันไหนที่ผมมองเห็นนี่ก็มีนี่ นี่ นี่ เห็นไหมพี่น้องนี่มะค่าโมง เขายังมีอยู่ นี่อันนี้สักทองเขายังถูกปกคลุมดินไว้นี่เห็นไหมเนี่ยวัชพืชเต็มไม่หมดเลยพี่น้อง นี่หน้าเอ่อ <coughs> ณวันที่ผมมาทำถ่ายทำเนี่ยคือ เอ่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาซึ่งเป็นหน้าหนาวอยู่ นะครับ หน้าหนาวอยู่เขายังยังยังตายไม่หมดนี่โอ้โห สักไอ้มะฮอกกานีพี่น้องสวยมากๆเลยต้นเนี้ยโอ้โห นี่ ต้นพี่น้องคงจำได้นะที่ เอ่อหลุมเนี้ยที่ผมเคยบอกตั้งแต่แรกว่า เอ่อ ตอนที่ปลูกเนี่ย ดินมันแข็งมากพี่น้อง ดินมันแข็งมากตรงนี้เนี่ยเขายังเป็นต้นแรกที่ผมชมเขาเนี่ยต้นมะฮอกกานี เป็นต้นแรกที่ผมชมเขาว่าเขามี เอ่อที่ผมชมและสงสัยว่าทำไมเขาถึงได้งอกงามได้ขนาดนี้เพราะว่าตอนที่ปลูกดินมันแข็งมาก ขุดเนี่ยจอบกระเด้งเลยขุดดินแทบไม่ลงแต่พอเอามาปลูกเขากลับ เอ่อแข็งแรงดีนี่เห็นไหมเขา แตกใบนี่ขนาดหน้าหนาวทำไมเขายังแตกใบอยู่ผมก็ยังสงสัยเขาอยู่นี่เนี่ย นะครับ สวยงามมากพี่น้องสวยงามมาก อ่า อันนี้ต้นสักเห็นไหมพี่น้องเนี่ยเขาทิ้งใบไปเยอะแล้วเนี่ยต้นเนี้ย เขาทิ้งใบไปเยอะแล้วเนี่ยเขาจะเหลือต่อไปเขาจะเหลือแต่ลำต้นเนี่ย นี่ขนาดหน้าหนาวเองนะ เพิ่งจะหน้าหนาวเอง นะครับ อันนี้มะค่าโมงนี่มะค่าโมง มะค่าโมงแล้วก็น่าจะมีต้นแดงด้วยนี่ต้นแดงด้วยนี่ นี่ต้นแดงด้วยนี่พี่น้องอันนี้ต้นแดงนะ อันนี้ต้นแดงอันนี้มะค่าโมงอันนี้ต้นแดงที่ผมเอาเมล็ดมาลงนะครับพี่น้อง ตอนนี้เขาเริ่มเอ่อตั้งตะงานขึ้นมาแล้วเพราะว่าวัชพืชเขาเริ่มจะอ่อนแอแล้ว นะครับ พอวัชพืชเริ่มอ่อนแอเขาก็ นั่นแหละครับอย่างที่เห็นนี่แหละ อ่าอันนี้ต้นสักครับ นะครับ ปึ๊บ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  แถบนี้เป็นยังไงมั่ง ไม่เห็นเลย เพราะว่าวัชพืชยังเยอะอยู่ก็อาจจะมีนะแต่ว่าผมไม่แหวกดูหรอกเพราะวัชพืชยังเยอะมากนี่ต้นสักพี่น้องเห็นไหม ถ้าฝั่งนี้จะเห็นได้ชัดว่าใบเขาเริ่มเป็นแบบนี้ เอ่อเขาน่าจะถูกเอ่อแมลงแทะกินด้วย นะครับ เนี่ยถูกแมลงแทะกินด้วยต้นสักเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอ่อตั้งแต่แรกที่ปลูกผมก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะเขาต้องมีอะไรสักอย่าง มันมีหนอนไหม มันไม่มีนะเหมือนถูกหนอนกินนะใบเขาอะ แต่ว่ามันก็ผมก็ยังไม่เห็นเลยว่ามันมีหนอนตัวไหนมากินแต่รู้แต่ว่ามันมีรอยรอยรอยแทะรอยอะไรเนี่ยครับ อ่านี่ก็สักทองเห็นนะพี่น้อง โอ้นี่เห็นไหม สวยมากเลยผมถึงแม้ว่าใบเขา เอ่อจะเริ่มเหลือง แต่ผมก็ยังยังมองเขาว่าเขาสวยอยู่อันนี้มะฮอกกานีพี่น้องนี่โอ้โห มะฮอกกานีนี่นี่นี่ต้นเขาแข็งแรงแล้ว ต้นนี้เขาแข็งแรงแล้วเพราะว่าเขาได้รับอานิสงส์จากต้นไม้ต้นนี้ เพราะว่าเขาได้ได้ร่มจากต้นนี้นะครับ อ่า เอาแล้วครับพี่น้องครับ ให้ดูอีกต้นหนึ่ง อ่าต้นมะฮอกกานีอีกต้นหนึ่งแล้วกัน นี่ สวยมากพี่น้องต้นนี้ สวยมากๆสวยงามมาก นะครับ อ้าว โอเคครับพี่น้องครับเอ่อประเดี๋ยว อ่ามันจะยืดยาวเกินไปนะครับ ขอจบเพียงวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ ก่อนจากกันอย่าลืมเอ่อ กดติดตามสำหรับพี่น้องที่เข้ามามาดูใหม่นะครับแล้วก็กดถูกใจและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ